สวัสดีครับทุกคนครับผมคือป๋าหลาด วันนี้อยู่กับเกม A3 Still Alive กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีรหัสคูปองมาแจกนะครับ บอกไว้ว่าคูปองนี้จะใช้ได้ถึงวันที่ 26 เดือนพฤษภาคมนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งรหัสคูปองไว้ใต้คลิปเช่นเคยนะครับ และก็จะมีเกมมาให้เล่นเล็กๆน้อยๆนะครับ ชื่อเกมว่า ควิซไทม์ของพราดา Vol.9 นะครับ โซลรันเนอร์นี้คือใครเอ่ยนะ ระยะเวลาในการเล่นเกมคือ 13 พฤษภาคมถึง 19 พฤษภาคม เวลา 11:59 นาทีนะ เขาจะมีคำใบ้มาให้นะครับ ก็ทำการอ่านดูนะว่าเป็นโซลรันเนอร์ตัวไหนนะ และก็จะมีคำตอบให้เลือกที่ตรงนี้นะ ของผมไม่มีให้ดูนะครับ เพราะว่าผมตอบไปแล้ว ส่วนรางวัลที่ได้ ผู้ที่ตอบถูกจะได้เมล็ดวายุภัค200 นะทุกคน ซึ่งสามารถเอาไปสุ่มได้ 2 ตัวนะ และถ้ามีคนร่วมสนุกมากกว่า 1,000 คนขึ้นไป ทางเกมก็จะแจกผลวายุภัคระดับหรูหราทั้งหมด 3 อันนะทุกคน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ